สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์พาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านเนาะ ที่บ้านของเราเพื่อนวันนี้ เราจะตำถั่ววันนี้ตำถั่วลายเนาะ เขาเรียกว่าลายอะไรเนาะนี่ลายถั่ว ฝัก ถั่วสั้นเป็นลายอะไรเนาะนี่ลายทหารหรือเปล่า <laughs> ขออนุญาตเรียกว่าลายทหารเดินเพื่อนลายเสือ ถั่วลายเสือหรือถั่วลายทหารเนาะ นี่ เราจะตำถั่วกินตอนกลางวันเนาะ เดี๋ยวเราลงมือตำกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ หาสากก่อนหาสากยังไม่เจอ โอ้หาสากก่อน เจอแล้วเจอแล้ว สากเล็กๆเนาะ เดี๋ยว เราจะใส่กระเทียมก่อนเนาะ กระเทียมขาวกระเทียมก็สีขาวอยู่แล้วจะสีอะไรเนาะกระเทียม ใส่กระเทียมก่อนเด้อก็ใส่กระเทียมก่อนเนาะ ใส่พริกครับใส่กระเทียมแล้วก็ต้องใส่พริกนี่ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปเลยใส่ประมาณ4 เม็ดก็ได้ เผ็ดพริกเล็กนี่เผ็ดนะเพื่อน ถ้ากลัวเผ็ดก็ไม่ต้องตำให้ละเอียดเท่าไหร่ตำเบาๆ โอ้กระเทียมกระเด็น เดี๋ยวจะเก็บกระเทียมมาใส่คืนก่อนกระเด็นไปไหน ตำไปเรื่อยๆนี่ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เราจะใส่ ขออนุญาตใส่เทใส่เลยเนาะ ขออนุญาตเทใส่ด้วยเพื่อน ไหนเนาะ เทถั่วใส่เลยเนาะที่เราหั่นไว้แล้ว เราว่าจะรอหักใส่ทีละลูกทีละลูกแต่ว่า จะใช้เวลาเยอะเกินไปเราก็เลย ตัดไว้เลยเนาะเราหั่นไว้เลยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสก่อนเนาะ ใส่ผงนัวก่อน ไหน เทออกหรือเปล่า ต้องใส่เยอะแล้วเนาะเดี๋ยวอร่อยเกินไปเพื่อนใส่นิดเดียวพอ ใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวลงไป เปรี้ยวดีมาก ใส่เยอะเปรี้ยวดี <laughs> พอแล้วไม่ต้องเปรี้ยวมากหรอก เปรี้ยวมากจะไม่อร่อยเนาะใส่น้ำปลาร้าก่อน ไม่ต้องใส่เยอะเนาะลองดูก่อนว่ามันรสชาติพอดีหรือยัง ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อน พอ ใส่น้ำตาลลงไปเสร็จก็ตำต่อนิดหนึ่ง โอ้ทำไมกลิ่นแรงจังเลย <laughs> กินได้หรือเปล่าเนาะน้ำปลาร้านี่กลิ่นไม่ธรรมดาเลย เอ๊ะ น่าจะครบเครื่องแล้วเนาะ ครบแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้ว เสร็จพอดีเลยตอนนี้เสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็ตำเสร็จแล้วเนาะ นี่ฝีมือ ตำถั่วเนาะ แบบบ้านๆเพื่อนตำถั่ว ทำถั่วลายเนาะ นี่ถั่วลายแบบนี้เพื่อนนี่ แบบนี้เนาะ ตำเสร็จแล้ว